วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านเติมเกม Elasticshop ที่มีเกมมากมายให้เลือกเติมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Seven Knights Honkai Star Rail หรือดาบพิฆาตอสูรและอื่นๆอีกมากมาย ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย สะดวกปลอดภัย แถมบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถทักไปที่ Facebook หรือ แอด Line @elasticshop อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ กดเข้าไปลิงก์ใต้คลิปของเราได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Black Clover M กับผม NT Channel นะฮะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงไอ้สองตัวละครที่เป็นประเด็นกันมากๆเลยนะครับผมก็คือยามิฟ้ากับยามิแดงเนี่ยตัวไหนดีกว่ากันและมันเก่งกว่ากันยังไงละกันนะครับผมซึ่งก่อนที่จะเริ่มไปนะครับผมเราก็ต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนเลยละกันนะครับผมตรงนี้จะเป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยละกันนะครับผมมาก่อนที่เราจะไปดูว่าตัวละครพวกนี้มันเก่งยังไงนะครับผมเราก็ต้องไปดู skill กันก่อนนะฮะว่าไอ้ skill มันเนี่ยทำอะไรได้บ้างละกันนะครับผมเริ่มที่ตัวละครตัวแรกเลยละกันนะฮะตัวละครที่ทุกคนหากันบ่อยที่สุดแล้วคือยามิฟ้าละกันนะครับผมหรือยามิชุดภาระนะครับตัวละครตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวละครตู้ซีซั่นซีซั่นที่หนึ่งนะครับผมที่คนจะรีหากันบ่อยมากๆเลยละกันนะซึ่ง skill ที่หนึ่งของเขานะผมเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายถ้าเรามี เอช พี สี่หน่วยหรือมากกว่านั้นนะผมจะทำให้เราได้ buff พลังโจมตีพลังเวทเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผมโจมตีไปเลยปรับปรับประมาณนี้นะฮะซึ่ง เอช พี สี่หน่วยนี่คืออะไรนะครับผมก็คือแต้มตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะครับที่เป็น แปดทับแปด ตรงนี้นะฮะสำหรับคนที่งงเนาะต่อไป skill ที่สองเขานะครับผมสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับผมและจะมีการที่ได้รับ buff เอช พี บวกหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นการที่ปิดกั้นในการฟื้นฟูได้ด้วยนะครับผมซึ่ง skill นี้ก็เป็น skill หมู่นะฮะเออก็ถือว่าดีนะครับผมมีการบล็อก heal ได้นะครับและ skill นี้ก็อาจจะดีตรงที่เขาจะมี เอช พี ในการที่บวกให้กับเราได้ด้วยนะครับทำให้ เอช พี เร่งได้ง่ายขึ้นนะจ๊ะรวมถึง skill สุดท้ายของเขาเลยละกันนะครับผมโจมตีใส่เป้าหมายหนึ่งตัวละครนะครับผมและให้ debuff ลด เอช พี ลบสามให้กับเป้าหมายนะครับรวมถึงทำให้เป้าหมายใบ้ได้นั่นเองนะครับผมสอง turn ด้วยกันซึ่ง skill นี้สำหรับผมนะครับใน พี วี พี นะฮะดีมากๆเลยแต่ พี วี อี สำหรับผมรู้สึกเฉยๆละกันนะครับผมเพราะว่าในการที่ใช้ debuff ลบ เอช พี เนี่ยใน พี วี พี เนี่ยจะได้เปรียบมากๆเลยละกันนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เป้าหมายนะครับผมตัด combo ได้เลยก็ว่าได้นะครับผมในการลด เอช พี ตรงนี้ไปนะครับผมเออทำให้เป้าหมายใช้ combo ต่อไม่ได้นะครับรวมถึงก็จะมีใบด้วยเป็นตัวละครต้นเกมแล้วตัด combo นะครับผมก็น่าสนใจอยู่นะครับผมเร่ง turn มาแล้วก็ตัวนี้ตัด combo ต่อไปนะครับในการที่ลด เอช พี เป้าหมายก็ถือว่าไม่เลวนะในการที่จะเป็นตัวที่เปิดก่อนนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคเลยใน พี วี พี ครับผมแต่ พี วี อี สำหรับผมก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยจวดเท่าไหร่เดี๋ยวเรากลับมาพูดถึงกับมันละกันนะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปรีวิว skill อีกตัวละครหนึ่งก่อนเลยละกันนะฮะโอเค ซึ่งตัวละครต่อไปนะครับผมคือยามิแดงนะครับผมยามิแดงตอนนี้ก็เป็นตู้ rate drop อยู่ด้วยนะฮะและหน้าที่ของเขาคือเป็นสาย attacker เหมือนกันเลยนะครับผมแต่แค่คนละสีเฉยๆเนาะ skill ที่หนึ่งของเขาผมโจมตีใส่ศัตรูทุกตัวละครนะครับผมให้ผลเลือดไหลกับเป้าหมายได้ด้วยนะฮะซึ่งดีนะอันนี้ผมรู้สึกว่าดีมากๆเลยเพราะมันการตีธรรมดาด้วยและถ้าได้รับ buff นะครับผม damage แรงๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแรงแน่นอน skill นี้ skill นี้มันจะมีเงื่อนไขหน่อยๆนะครับผมต้องตีติดคีย์ก่อนนะครับผมถึงจะมีเลือดไหลออกมาเนาะซึ่งก็ถือว่าไม่เลวนะเอาตรงๆป้าตัวละครตัวนี้นี่ พี วี พี ก็น่าจะดีเลยแหละนะครับผมในการที่แบบว่าตีแบบ splash อย่างนี้นะฮะเออนี่น่าสนใจเลยต่อไป skill ที่สองนะครับผมโจมตีใส่ตัวละครเป้าหมายนะครับผมเมื่อโจมตีแล้วถ้าเป้าหมายมีเลือดไหลอยู่นะครับผมสามารถ stun ได้ด้วยเอ้ยอันนี้โอเค และรวมถึงนะครับถ้าโจมตีบอสนะครับผมจะได้รับ buff ความเสียหายที่ทำได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับโอ้โหซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะออกไปแนว พี วี อี เลยเหรอเนี่ยเฮ้ยถือว่าโอเคนะครับผมเพราะว่ามันจะมีความเสียหายบอสแรงขึ้นด้วยและถามว่าเล่น arena ได้ไหมเล่นได้นะครับเพราะว่าถ้าเป้าหมายมีเลือดไหลเรา stun ได้ด้วยนี่โอเคเลยนะทำให้หยุด combo เป้าหมายได้นะครับผมคือถ้าเป้าหมายแบบบางคนเขาไม่ได้ใส่ support ที่แบบว่าล้าง debuff นะครับไอตัวละครตัวนี้ก็น่ารำคาญพอสมควรเลยนะทำไปเล่นไป และต่อไปนะครับผม skill สุดท้ายของเขานะผมทำ damage ใส่เป้าหมายนะครับผมรวมถึงให้ผม buff เพิ่มอัตรา critical เป็นเวลาสอง turn ด้วยเอ้ยอันนี้โอเคเลยไปเพราะว่ามันจะสามารถไป combo กับ skill ที่หนึ่งได้ตรงที่ได้รับ buff critical เพิ่มมาปั๊บแล้วก็ทำ damage แล้วก็จะมีโอกาสเลือดไหลได้รวมถึง skill นี้ก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมที่จะทำให้เป้าหมายติดเลือดไหลได้นะครับผมเอ้ยอันนี้ก็โอเคเลยนะไม่ได้แย่เลยครับเพราะว่าโฟกัสที่ buff ดีกว่า ได้รับ buff เพิ่มอัตรา critical มาแล้วก็จะไป combo กับ skill ที่หนึ่งต่อครับปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเป็นการโจมตีแบบนี้เลยนะครับซึ่งในแบบฝึกสอนเนี่ยมันจะไม่ติดคีย์อยู่แล้วแหละแต่ถ้าเราไปเล่นจริงๆนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในการติดคีย์นี่ถือว่าโอเคเลยรวมถึงใส่พวกอุปกรณ์ในการเล่นคีย์ไปนี่ก็ไม่เลวเลยนะครับผมเออนี่น่าสนใจเลยนะคือแบบว่า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ได้เลยนะครับแล้วก็เอาสองไว้หยุดได้นะครับผมสำหรับ skill ตรงนี้อืมไม่เลวเลยครับซึ่งตัวละครตัวนี้ก็สำหรับผมนะสามารถเล่นใน พี วี พี แล้วก็ทั้ง พี วี อี ได้เลยนะครับโอเคผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยละกันนะซึ่งเท่าที่ผมอ่าน skill มานะครับผมสำหรับผมนะครับถ้าให้เลือกจริงๆนะครับตัวละครเนี้ยจะเก่งกว่าด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับตัวละครยามิแดงนะครับเพราะอะไรถึงยามิแดงสำหรับผมถือว่าดีกว่านะครับเพราะว่ามันยืดหยุ่นครับผมมันสามารถเล่น พี วี พี ก็ได้นะครับ พี วี อี ก็ดีด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไปเลย skill ของเขามันจะมีตีบอสแรงขึ้นนะครับผมสำหรับผมนี่คือแบบแจ่มเลยและยิ่งดีๆเลยคือตอนนี้นะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องนะครับถ้าใครเล่นมาถึงแล้วก็จะรู้นะครับว่าบทสี่เนี่ยมันจะมันจะเจอกับพวกไอริสนะครับซึ่งไอริสเนี่ยมันก็จะเป็นธาตุสีเขียวนะครับเริ่มถึงบอสในแบบถัดไปไปนะครับผมมันก็จะเป็นบอสสีเขียวด้วยนะครับผมเออมาเลยผมรู้สึกว่าสีแดงนี่คือได้เปรียบสีเขียวมากๆเลยนะครับผมและผมรู้สึกตัวละครตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับผมไม่ได้แบบว่าอ่อนเลยแต่อย่างใดนะครับผมและรวมถึงเซิร์ฟ global ของเรานะครับก็แจกการ์ดมาด้วยนะครับผมสำหรับการ์ดยามิติดตัวของเขานะครับทำให้ตัวละครตัวนี้มันก็โอเคในการหาเลยนะครับแต่ทำไมถึงคนนะครับผมไปโฟกัสทำไมถึงต้องหายามิฟ้าก่อนยามิแดงนะครับทั้งๆที่โอ้โห แม่งเก่งทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ขนาดนี้นะครับผมเพราะว่ายามิฟ้านะครับผมต่อให้เท่าที่เราอ่าน skill มานะครับผม พี วี อี มันจะไม่ได้ skill ไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นหรอกทั้งที่ พี วี พี นี่คือดีมากเลยนะครับผมสำหรับยามิฟ้านะครับแต่ทำไม ถึงต้องรีหาเพื่อ พี วี อี ด้วยนะครับก็เพราะว่าตัวละครสาย damage นะครับผมสำหรับสีฟ้านะครับผมถ้าเทียบเท่าณตอนนี้แล้วนะครับสำหรับ เอส เอส อาร์ นะครับผมมันก็ไม่มีใครเลยนอกจากเขานะที่จะดีที่สุดแล้วนะครับรวมถึงมันก็จะไปเล่นคู่กับ combo พวกไอโรตัสพวกไอมาร์พวกไอแวนเจนนะครับผมพวกชามี่ได้หมดเลยนะครับและรวมถึงอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับในการที่ตี พี วี อี นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับถ้าเกมมันชนะธาตุเนี่ยมันจะได้เปรียบมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราในการฟาร์มอาวุธตรงนี้นะครับมันยังต้องใช้สีฟ้าในการสู้นะครับเพราะว่ามันเจอสีแดงนะแล้วก็จะมีคำถามว่าเอ้าสีแดงมันก็เจอสีแดงมันก็ตีได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่ายังไม่แพ้ธาตุมันก็สามารถทำ damage พอได้อยู่นะฮะแต่ถ้าเรานะครับผมตีชนะธาตุนะครับมันก็จะยิ่งได้เปรียบเข้าไปใหญ่นะครับเพราะอะไรเดี๋ยวเราเปิดให้ดูครับซึ่งตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นสิ่งที่บอกเราเลยนะครับเมื่อ Attacker ได้เปรียบนะครับผมความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตรา critical เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่แหละครับเลยเป็นจุดที่ดีมากๆสำหรับตัวชนะธาตุแล้วก็แพ้ธาตุนะครับทำให้คนนิยมเนี่ยเอาสีฟ้ามาเจอกับสีแดงนะครับเลยไม่เลือกที่เอายามิแดงเนี่ยมาเจอ พี วี อี แดงนะครับผมเออเลยคนนิยมเนี่ยจะปั้นตัวละครยามิฟ้าขึ้นมาเล่นก่อนนะครับซึ่งถามว่าตัวละครยามิฟ้าเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่หายากด้วยซึ่งถามว่าวนกลับมาไหมมันวนกลับมาครับแต่มันจะนานมากๆนะครับถ้าเทียบกับยามิแดงเนี่ยที่มันสามารถจะลงตู้ปกติได้เลยคนรู้สึกว่ายามิแดงเนี่ยไม่นานก็หาได้นะผมเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ลงตู้ปกติแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับผมเลยคนที่จะไปโฟกัสที่ยามิฟ้ามากกว่าเพราะว่ามันจะวนนานมากๆนะครับรวมถึงยามิฟ้าเนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มอุปกรณ์ได้ของเยอะแยะมาแล้วเพื่อนๆก็สามารถยามิฟ้าเนี่ยไปตี arena ก็ได้ด้วยนะครับผมไม่เลวเลยเพราะว่า damage ยามิฟ้านี่ก็โอเคเลยนะครับผมสำหรับตี พี วี อี ในช่วงแรกนะครับผมต่อให้มันจะไม่เป็นตัวละครที่แบบเน้น พี วี พี ก็เถอะนะฮะแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้แหละก็ถ้าปั้นมาจริงๆนะครับผมแม่งก็เล่นได้หมดแหละตรงๆเลยแต่ถ้าเทียบจริงๆนะถ้าผมให้เลือกจริงๆนะฮะผมก็ยังรู้สึกว่าเป็นยามิแดงดีกว่าในการที่ใน late game ละกันนะครับถ้าพูดตรงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง พี วี พี นะครับผมหรือ พี วี อี ก็ตามนะครับผมจะอวยเขามากๆเลยนะครับผมสำหรับยามิแดงเนาะ เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผม พี วี พี เนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยได้เล่นแล้วแหละแต่ พี วี อี เนี่ยตัวเขานะครับผมก็ยังเก่งอยู่ดีนะฮะและก็เป็นเหตุผลของผมบ้างละกันนะครับที่ผมอ่ะทำไมถึงบอกว่ายามิแดงเก่งกว่าแล้วทำไมถึงไม่เลือกยามิแดงมาเล่นเอายามิฟ้ามาทำไมเพราะว่าส่วนตัวที่ผมไปดูมานะครับผมผมเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นมานะผมรู้สึกว่าตัวละครซีซั่นสองที่จะมาเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากๆทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี เลยนะครับคือติด top หมดเลยนะฮะเป็นสายสีแดงที่โกงมากๆเลยนะตอนนี้นะครับและยังไม่ตกจาก meta เลยทั้งๆที่เขาเป็นซีซั่นที่สองแล้วตอนนี้อยู่ซีซั่นที่เจ็ดแล้วนะครับคือผ่านมานานมากๆแล้วเขายังไม่ตก meta นะครับนั่นก็คือโนเอลนั่นเองนะครับผม skill หมู่ก็แรงรวมถึงมีการที่ได้รับ buff โล่ให้กับเพื่อนได้ด้วยนะครับ เป็นตัวละครยืดหยุ่นชั้นดีเลยก็ว่าได้ครับผมสำหรับโนเอลชุดว่ายน้ำตอนนี้นะฮะเลยผมรู้สึกว่าตัวผมนะเลยตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะดองไปรอแค่ซีซั่นที่สองเอาแค่ตัวละครตัวเดียวครับแล้วก็อ่านยูโน่กับกอสนะครับเราก็จะไม่เอาเลยนะครับเราจะเอาแค่ตัวเดียวเลยผมรู้สึกว่ายามิแดงเนี่ยถ้าเราปั้นมาสำหรับผมนะมันก็เล่นได้ยาวๆแหละถ้าพูดตรงๆนะครับเพราะว่าถ้ามาเล่นคู่กับโนเอลเข้าไปอีกแล้วรวมกับไอชาร์ลอตโรดลี่ไปอีกโอ้โหผมบอกเลยว่ายิ่งดีครับทุกคนอีกหนึ่งเหตุผลเลยละกันนะฮะ มันต้องเสียทรัพยากรในการปั้นนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกกันเลยนะครับผมตัวละครหน้าเหมือนกันเนี่ยมันจะลงในทีมเดียวกันไม่ได้นะผมอย่างแอตตาเนี่ยร่าง เอส เอส อาร์ เนี่ยกับ เอส อาร์ ก็ลงด้วยกันไม่ได้หรือจะเป็นยามิแดงกับยามิฟ้าก็ไม่สามารถลงทีมเดียวกันได้นะครับผมเลยถ้าปั้นสองตัวมามันก็ในช่วงต้นเกมมันก็จะเปลืองทรัพยากรแบบมากๆนะฮะเออแล้วผมรู้สึกว่าต้นเกมเนี่ยยามิฟ้าเลยตอบโจทย์มากกว่าเนาะรวมถึงนะครับยามิแดงนี่ก็ไม่เลวนะครับผมในช่วง late game หรือประมาณกลางเกมนะตอนนี้ก็เล่นได้แล้วนะครับผมก็ถือว่าปั้นมาเล่นได้เลยถ้าคนมีนะครับก็ไม่เลวเลยรวมถึงนะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับถ้าใครใครไม่ได้การ์ดแบบผมเนี่ยนะตอนนี้นะครับมันก็อาจจะไม่ได้ดีมากขนาดตัวละครยามิแดงเนาะเพราะยามิแดงเนี่ยเขาแจกการ์ดให้ฟรีๆเลยครับผมดูดิคือดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับยามิแดงนะแต่ตรงนี้ผมก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนเพื่อนๆก็เลือกเอาเลยละกันนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลของผมที่ผมบอกว่ายามิแดงมันดีนะแต่ยังเลือกยามิฟ้ามา <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยครับผมเพราะว่ายามิฟ้าเนี่ยโอ้โห พี วี อี นี่คือมันชนะท่ามันก็ได้เปรียบนะฮะซึ่งสำหรับคนที่ปั้นยามิแดงมาแล้วนะผมถ้าฟาร์มอุปกรณ์นี้ไม่ได้เพื่อนๆก็มาฟาร์มอุปกรณ์ตรงนี้ก็ได้นะเพราะว่าเล่นกับชาร์ลอตชาร์ลอตมันแจกฟรีเนี่ยไอโรดเล่นะครับผมก็สามารถเล่น combo กันได้นะผมก็ไม่เลวเลยนะครับผมในด้านนี้เนาะและรวมถึงนะครับปั้นมาไม่ต้องกลัวเสียใจแน่นอนเพราะว่าตีเอลิทเนี่ยสีเขียวเนี่ยผมบอกเลยว่าสีฟ้าอย่างเรานี่หืดขึ้นคอแน่นอนนะครับผมยามิฟ้า ถ้ามียามิแดงนี่ก็ช่วยให้ดีมากๆเลยละกันนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมถ้าชอบใจลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยละเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยละกันนะฮะและตรงนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยนะครับผม
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.